สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะจ๊ะ วันนี้นะครับ อ่าผมมาทำธุระอยู่ที่เนวาดาสกลนครนะครับแล้วก็ เจอป้าแต๋นด้วยนะครับแล้วก็พี่หนิงพี่เมย์นะครับวันนี้นะครับมา เขาเรียกว่าขนมครกใช่ไหมครับป้า
ใช
อ่ามี
่
เอฟ ซี ใจดีนะครับเมื่อวานนี้ป้าแต๋นเอาไปแล้วเมื่อวานนี้เอาไป
เมื่อวานไปชิมสองสองกล่อง
เมื่อวานเอาไปชิมสองกล่องแล้วนะครับ
ใช่แล้วเอฟ ซี เห็นว่ามันน่าทานมากเลยก็เลยถ้าจะสั่งไปทานเองก็มาไม่ได้
ครับ
แต่ว่าให้ป้าทานแทนหน่อยว่างั้น
อือฮึ
ทานเผื่อด้วยว่างั้นก็สั่งมาสิบกล่องค่ะแต่ร้านค้าใจดีแถมอีกหนึ่งกล่องนะ
อืม เออวันนี้ร้านค้าพิเศษนะครับจากสิบแถมบวกหนึ่งให้ป้าแต๋นพิเศษเลยนะครับ ก็นี่ฮะชื่อร้านอะไรเดี๋ยวเราไปดูป้ายร้านกันนะครับ นี่นะ ขายดีมากเลยนะครับ ร้านละมุนละไมนะฮะขนมครกยกถาด โดยคุณแผนนะครับบายคุณแผนนะฮะ นี่มี มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ คิดบ่ถึงว่าจะเกิดขึ้นกับเรานะฮะนี่นะฮะ นี่ สามารถโทรสั่งได้ด้วยนะครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า ห้า นะครับ นี่หอมมากนะครับ นี่วันนี้ป้าแต๋นเลยได้มาจัดอีกสิบถาดเลยนะครับ อ๋อมีดาราไปออก หลายช่องเลยนะครับ
พี่เขา
อือฮึ
มีราคาหกสิบ หกสิบแปดสิบร้อยยี่สิบตามเนี้ย
อ๋อนะฮะไหนอะราคานะฮะนี่นี่ดูอันนี้ก่อน ดูท็อปปิ้งนะฮะ
เนี่ยสัมภาษณ์พี่เขามีราคา
มีข้าวโพดมะพร้าวมะม่วงต้นหอมนะครับ ฝอยทองลูกเกดเผือกนะครับ อืม เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับพ่อค้าครับ
ถ้าเป็นถาดนี่หกสิบแปดสิบร้อยร้อยยี่ครับผม
อ่าเริ่มที่หกสิบบาท
หกสิบแปดสิบ
อ่าฮะ
ร้อยร้อยยี่สิบ
กลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ลูกค้าก็ออกันอยู่เต็มหน้าร้านเลยนะครับ อ่า นี่ กลิ่นหอมนะครับ ไปออกหลายรายการนะครับของมีคุณรัศมีแขด้วยเนาะ แล้วก็มีคุณมดดำด้วย แล้วก็ พี่เอเนาะ อ่า แล้วก็รายการโอ้เยอะแยะนะครับ นี่ดาราอ่ารับประกันความอร่อยได้เลยนะครับถือว่า อ่า การันตีได้ถึงความอร่อยเลยนะฮะดูจากลูกค้าเป็นเป็นเหตุได้นะครับ นี่ ยกถาดแน่นๆนะครับ ม ดู ขออนุญาตดูไปด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่
ก็น่าทานมากครับ
มันไส้มันไม่ครบค่ะพี่
อ๋อ
เริ่มจะหมดแล้ว
อันนี้คือถาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือ ที่ อ่าเมนูเด็ดของทางร้านเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม อร่อยอร่อยนะฮะ ได้กิ ต้องถามว่าป้าแต๋นพิสูจน์มาแล้วนะครับ นี่
ปกติก็จะมีแป้งมันม่วงแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะพี่แต่ว่าหนูไม่ได้ทำเพราะว่าหนูติดออเดอร์เยอะ
อือฮึ ครับ อืม ตัวที่แถมป้าแต๋นคือถาดนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่ พิเศษฝอยทองให้เผื่อแกอยากกินสายหวาน
อ๋อ พิเศษมาก ครับ ฝอยทองนี่อร่อยครับ ใส่
ได้แล้วค่ะเรียบร้อย
อะไรฮะ
อ้าว
ว้าว ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ
ครบแล้ว
วันนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับ สิบถาดบวกหนึ่งนะครับ มี มี ได้ยินข่าวมาแล้วบอกว่า วันที่สร้างพ่อปู่เสร็จใช่ไหมครับ
จะฉลอง
อ่า จะฉลอง เดี๋ยวป้าแต๋นจะจัดให้
ฉลองด้วยขนมครก
ครับ
ต้องไปเปิดต้องไปตั้งขายที่ตั้งทำที่นู่น
อ่าฮะ
ตั้งขายก็ได้ค่ะพี่
<laughs> ราคาเหมาไปเลยใช่ไหม
จ้า
เหมาไปเลย
ไปเลยค่ะพี่
<laughs>
ตั้งขายได้
นี่นะฮะ อ่ะ ไปได้ไหมครับ เดี๋ยวช่วยครับพี่ มารถอยู่ไหนกัน
อุ้ยหนูขอถ่ายรูปกับป้าแต๋นนะ
อ่า
อ่า นะฮะถือว่าเป็น เอฟซีด้วยนี่เนี่ย
อันนี้
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ป้าแต๋นก่อน
อุ้ยมือหนูคืออันโทรศัพท์หนูคือมือได้กับพี่เลยเนาะ
<laughs> อ่านะฮะ
อ๋อมีมี
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูป
ป้าแต๋นมายืนตรงนี้เดี๋ยว
ป้าป้าแต๋นอยู่ข้างหลังไหม
มาป้าแต๋น
เอา ถือเฉพาะกล่องนี้ให้ ให้ร้านเขาก็ได้ อ่า
ไปถ่ายวิดีโอ
นี่ นี่นะ
ได้
นี่นะจ๊ะ อ่า
เอากล้องนี้นะครับกล้องผมนะครับนะผมหนึ่งสอง อีกหนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองเปิดหน้าสักนิดนึงนะแป๊บหนึ่ง เปิดหน้านิดเดียว
นี่นะฮะ
อันนี้ไม่ได้หอยทอง
<laughs> หน้าฝอยทอง นี่นะครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ
อ่า นะครับ
ค่ะ
สวยมากเลย
นี่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อป้าแต๋นเด้อขอบคุณทุกคนพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคงมาได้อุดหนุนอีกเรื่อยๆเลยผมดูแล้ว <laughs> นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ